สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมเหมือนเดิมปาล์ม3บาท5บาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันเหมือนเดิมครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ซึ่งก่อนที่จะไปติดตามรับฟังข่าวในวันนี้นะครับ ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชันเต็มพลัง Smart Hybrid นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ก็ข่าวถือว่ามีเรื่องราวน่าสนใจหลายเรื่องเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความเห็นของฟรองก์เลเบิฟครับ อดีตกองหลังของทีมเชลซีครับ ที่ออกมาพูดถึงชาวฟิลิกครับ เขาบอกว่าชาวฟิลิกเนี่ยมาแบบสัญญายืมตัวครับ เขาไม่ได้ย้ายมาแบบถาวรด้วยซ้ำยังไงเนี่ยเขาก็ต้องกลับไปที่แอตเลติโกมาดริดหรือว่าที่อื่นๆ ขณะที่บาดัวเบเดชิลเนี่ยย้ายมาที่นี่ด้วยสัญญา 8 ปีครึ่ง มันไม่สมเหตุสมผลเลยครับที่บาเดชิลเนี่ยจะไม่มีชื่อในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ อันนี้ก็มุมมองนานาจิตตังนะฮะ จริงๆ อย่าไปคิดว่าสิ่งที่ฟองเลเบิร์ฟพูดเนี่ยถูกซะทั้งหมดนะครับ ก็เข้าใจในมุมพอตเตอร์ว่าอาจจะมองว่าชาวฟิลิกนี่เป็นตัวที่ ทำผลงานได้ดีมูดริกก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหรือว่าไอ้3ตัวที่เขาเลือกมาเนี่ยมันเป็น3ตัวที่เขามั่นใจแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าทำไมไม่เอาบาเดชิลมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทางฝั่งแกรมพอตเตอร์ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันฟรองก์เลเบิฟครับก็แสดงความเห็นว่ามาหวังให้รีสเจมกับเบนชิเวลเนี่ยกลับมาฟิตสมบูรณ์ให้เร็วที่สุดกันเถอะ เพราะว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยจะต้องการให้พวกเขา ลงเล่นนะครับ เราไม่อยากเห็นมาร์คคูคูเรยาลงเล่นอีกต่อไปแล้วด้วยความเคารพนะครับโอ้แต่เนี้ยผมเชื่อว่าแฟนบอลเนี่ยเห็นด้วยนะครับที่ฟองเลเบิฟพูดนะฮะขณะเดียวกันครับเมื่อวานมีบทสัมภาษณ์ของแกรมพอตเตอร์ครับเขาบอกว่าเราต้องพัฒนาขึ้นเป็นทีม ถ้าคุณมองย้อนกลับไปเมื่อ 18 เดือนที่แล้วเนี่ยเชลซีทำประตูไม่ได้ และพวกเขาคิดว่าการใช้เงิน 100 ล้านปอนด์ไปเนี่ยกับกองหน้าคนหนึ่งจะแก้ปัญหาได้ แต่มันก็ไม่ใช่นะครับก็เขาเคยพูดตอนที่ เหมือนเปรียบเทียบว่าตอนนั้นมีลูกาคูอยู่แล้วมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรนะครับส่วนข่าวซื้อขายย้ายทีมนะครับ ก็อัปเดตกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะมีรายงานจากแกรมไบลี่จาก 90 Mins ครับก็ตีไว้เป็นลือได้เลยเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่จับตามองดิโอโกคอสตาครับผู้รักษาประตูทีมชาติโปรตุเกสของปอร์โตโดยเชลซีเนี่ยพร้อมเรียกว่าสอบถามสถานการณ์ของนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ดิโอโกคอสตานี่ไปเล่นฟุตบอลโลกกับโปรตุเกสมาล่าสุดด้วยนะถ้าจำได้ก็มีช็อตผิดพลาดแหละครับที่เกมที่แพ้กับโมร็อกโกแต่ว่าทางฝั่งของคอสตานี่ก็เคยมีข่าวมาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็เงียบไปแล้วก็นี่ล่าสุดเป็น 90 Mins ที่รายงานแต่ก็ตีไว้เป็นลือก่อนแล้วกันนะครับขณะที่มาเต้โมเรโต้ครับรายงานว่าเชลซีกับลอสแองเจลิสเนี่ยกำลัง พูดคุยกันถึงความเป็นไปได้ที่ลอสแองเจลิส FC เนี่ยจะเซ็นสัญญากับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองนะครับก็ดูแล้วไม่น่าจะเป็นที่ต้องการของเชลซีในเวลานี้นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าลีกตุรกีจะเปิดอยู่แต่ผมเชื่อว่าโอบาเมยองไม่น่าจะย้ายไปนะครับก็เดี๋ยวดูครับว่าซัมเมอร์จะกลับบาร์ซ่าจะไปทีมไหนหรือว่าจะย้ายไปเล่นในสหรัฐอเมริกาแต่เชื่อว่าย้ายแน่นอนฮะสำหรับโอบาเมยองนะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับเมื่อวานนี้ตอนช่วงสักประมาณ 4-5 ทุ่มบ้านเราครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยกำลังเดินหน้าเจรจากับเตียโกซิลวาครับเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีก1ปีโดยนักเตะจะอยู่กับทีมจนถึงมิถุนายนปี 2024 การพูดคุยยังคงดำเนินกันอยู่นะครับและกำลังรอไฟเขียวในการต่อสัญญานะครับก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับเตียโกซิลวานะครับ นอกจากนี้ครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเขาบอกว่าแม้ว่าเชลซีเนี่ยกำลังมีฤดูกาลที่ย่ำแย่แต่พวกเขาก็เก็บคลีนชีทได้ถึง8ครั้งเป็นรองเพียงแค่จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลที่เก็บได้9นัดนะครับคือยิงได้อาจจะคลีนชีทได้ถึง8นัดแต่ปัญหาของเชลซีตอนนี้คือมันไม่ยิงครับคืออย่างเกมเสมอฟูแล่ม 0-0 อย่างเงี้ยนะชนะพาเลสแค่ 1-0 อย่างเงี้ยนะฮะเสียประตูน้อยแต่ไม่ยิงก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้ครับมีรายงานจาก Star Gazetesi นะครับเป็นสื่อในตุรกีบอกว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงในตุรกีและซีเรียเนี่ยคริสเตียนอัสซูอดีตปีกของเชลซีเนี่ยติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังและทีมกู้ภัยกำลังตามหาตัวเขานะครับซึ่งล่าสุดมีรายงานจากการเดียนนะครับว่าได้พบทางคริสเตียนอัสซูเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้เจ้าตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโดยมีอาการบาดเจ็บที่ขาแล้วก็มีอาการหายใจลำบากนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาเพิ่งมีข่าวออกมาก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับที่พบคริสเตียนอัสซูครับอดีตปีกของเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับรายงานว่ามีคนพบฮันซี่ฟลิกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็จริงครับแล้วก็เริ่มมีคนตั้งข้อสงสัยว่าฮันซี่ฟลิกจะมาคุมเชลซีหรือเปล่าอย่างไรก็ตามครับก็บอกว่าฟลิกเนี่ยโฟกัสกับการทำงานให้กับทีมชาติเยอรมันจนถึงฟุตบอลยูโรครับและเขาสนใจแค่เยอรมันเท่านั้นผมไม่คิดว่าจะมีการพูดคุยใดๆกับเชลซีนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่พูดถึงใน YouTube นะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้แมตต์ลอครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้จ้างกิลเบิร์ตเอโนกาครับโค้ชด้านสภาพจิตใจที่เขาเคยทำงานกับทีมรักบี้ทีมชาตินิวซีแลนด์มา 15 ปีโดยเอโนกาเนี่ยทำหน้าที่ให้คำแนะนำในการสร้างทัศนคติแบบผู้ชนะนะครับซึ่งกิลเบิร์ตเอโนกาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าเราจะมองหาสัญญาณอันตรายล่วงหน้า และเอาอีโก้ที่สูงเสียดฟ้าพวกนั้นออกไปให้เร็วปรัชญาของเราครับถ้าคุณเปลี่ยนทุกคนไม่ได้ก็เปลี่ยนคนที่อยู่รอบข้างคุณซะ ทีมบริหารมักมองไม่เห็นพฤติกรรมที่ขัดต่อการพัฒนาเหล่านี้หลายคนอาจจะงงนะครับว่าเขามาทำหน้าที่อะไรแน่นอนคือเขามาปลุกเร้าให้ทีมเป็นหนึ่งเดียวกันมาทำให้ทีมเป็นผู้ชนะมาทำให้ทีมเป็นแชมเปี้ยนบางทีมันเป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นี่ต้องชมท็อดด์ โบลี่นะที่แกใส่ใจนะครับเอากิลเบิร์ตเอโนกาเข้ามาดูแลตรงนี้นะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานจากไซมอนฟิลิปครับนักข่าวสายเชลซีบอกว่าสาเหตุที่คาลิดูคูลิบาลีเนี่ยนะฮะฟอร์มตกเนี่ยเขาบอกว่าคูลิบาลีล้มเหลวในการปรับตัวในกรุงลอนดอนนะครับซึ่งส่งผลต่อฟอร์มความคิดแล้วก็ความมั่นใจของนักเตะรายนี้นะครับเนี่ยบางทีเป็นเรื่องที่เรามองไม่เห็นนะครับแต่เรื่องของการปรับตัวในการใช้ชีวิตก็มีผลเช่นกันอย่าลืมว่าเขามาจากเนเปิลส์ในนาโปลีอาจจะไม่ในเมืองที่มีแสงสีมากมาอยู่อังกฤษฝนตกแทบจะทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนอกสนามจำไว้นะฮะว่ามีผลเช่นกันอย่าไปมองถึงขั้นว่าเฮ้ยฟอร์มไม่ดีรีบขายทิ้งออกไปเลยเนี่ยครับเรื่องแบบนี้ ต้องให้ความสนใจเช่นกันนะครับขณะที่กาเซต้าเดโลสปอร์ตครับรายงานว่าเชลซีและแมนยูไนเต็ดเนี่ยต่างก็พร้อมที่จะทุ่มเงิน120ล้านยูโรครับเพื่อเซ็นสัญญากับวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าฟอร์มฮอตของนาโปลีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้เป็นข่าวจากกาเซต้าเดโลสปอร์ตเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวลือซะมากกว่านะฮะแต่เชื่อว่าซัมเมอร์เนี่ยน่าจะมีการไล่ล่ากันจริงๆแหละแต่ตอนนี้ผมว่าข่าวมันมาในช่วงเวลามกรากุมภาซึ่งมันตลาดมันปิดไปแล้วเนี่ยผมว่าตีไว้เป็นลือเลยนะครับขณะเดียวกันครับมีสถิติเปิดเผยว่าเกป้าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การเซฟที่สูงที่สุดในลีกในฤดูกาลนี้นะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 83.3% นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับอ่ะก็เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรถ้าเชลซีดึงโอซิมเฮนมาร่วมทีมจริงๆชอบหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ฮะไปพูดคุยกันครับในรายการสิงห์บลูคาเฟ่วันนี้มีเจ้าเกมขอบสนามมาด้วยฝากติดตามรับชมด้วย 2 ทุ่มวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ